ตอนที่ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า แม้ว่าฉันจะพูดไปแต่คุณอาจไม่เชื่อ นักมายากลไฟกล่าวว่า ฉันคิดว่าคุณเป็นเพียงนักผจญภัยที่ไร้เดียงสา แต่ตอนนี้คุณกำลังบอกฉันว่าคุณเป็นฮีโร่ที่ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อ ร็อบบี้ตอบว่า ไม่ใช่ว่าฉันน่าทึ่งนะแค่ฉันมีอาชีพศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเกิดขึ้นเพื่อต่อสู้กับสิ่งมีชีวิต undead เช่นสิ่งที่น่ารังเกียจนี้ ดูเหมือนนะว่าพวกเขาจะตอบโต้ได้ไม่ดีนัก นักเวทแห่งไฟโต้กลับ นักบวชในทีมของเราเป็นนักบวชที่แข็งแกร่งที่สุดในกิลด์นักผจญภัยอยู่แล้ว แต่เขาคนเดียวว่าจะไม่มีโอกาสต่อสู้กับสิ่งที่น่ารังเกียจที่เย็บไว้ได้ แม้จะอยู่กับเรามันก็จะเป็นการต่อสู้ที่ท้าทายเป็นพิเศษ ร็อบบี้กล่าวว่า โชคดีบางทีหมัดของฉันอาจบังเอิญไปโดนจุดอ่อนของสิ่งที่น่ารังเกียจที่ถูกเย็บไว้ นักเวทแห่งไฟมองเขาไปด้านข้างแล้วพูดว่า ฉันพบว่ามันยากที่จะเชื่อ เอาละฉันยอมรับแต่อย่าบอกคริสและคนอื่นๆนะ ร็อบกระซิบ ฉันเป็นเจ้าพ่อแห่งเวสต์วินซิตี้ นักมายากลไฟตัวแข็งตัว หลังจากผ่านไปห้าวินาทีแววตาที่สงสัยก่อนหน้านี้ของเธอก็กลายเป็นการกลอกตา ตอนแรกฉันคิดว่าคุณมีทักษะบางอย่าง และฉันก็เคารพคุณในสิ่งนั้น แต่ตอนนี้คุณกำลังโกหกจริงๆ คุณไม่รู้หรือว่าเจ้าพ่อแห่งเมืองเวสต์วินเป็นคนแบบไหน บุคคลที่มีอิทธิพลอย่างยิ่งแบบนั้นจะต้องมั่นคงราวกับก้อนหิน สง่างามราวกับประติมากรรมและเปล่งประกายออร่าที่กล้าหาญ พวกเขาจะไร้กังวลและขี้เล่นเหมือนคุณได้ยังไง พูดเรื่องไร้สาระและใช้คำแปลกๆที่ไม่มีใครเข้าใจ ร็อบ ซูโอฟาและเอ็กเชอลูที่อยู่ข้างๆพวกเขาระเบิดเสียงหัวเราะ ร็อบบี้ดูทำอะไรไม่ถูกและพูดว่า ฉันขอโทษที่อ้างว่าเป็นเจ้าพ่อ ฉันไม่ได้มั่นคงหรือสง่างามจริงๆ ฉันเป็นเพียงคนหนุ่มสาวธรรมดาคนหนึ่ง ฉันมีข้อบกพร่องบางอย่างที่คนหนุ่มสาวมักมี และฉันอาจจะไม่มีคุณสมบัติที่ดีอย่างที่คนหนุ่มสาวควรจะมีด้วยซ้ำ ฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะบดขยี้ภาพลวงตาของคุณ นักมายากลไฟมุ้ย พอแล้วหยุดทำให้ภาพลักษณ์ของเจ้าพ่อเสื่อมเสียได้แล้ว ฉันจะแกล้งทำเป็นไม่ได้ยินสิ่งที่คุณพูดก่อนหน้านี้ ถ้าฉันได้ยินคุณพูดแบบนั้นอีกครั้ง ฉันจะต้องปกป้องชื่อเสียงของวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ จากนั้นเธอก็ยกมือขึ้นโดยมีลูกไฟหมุนอยู่บนฝ่ามือของเธอ ร็อบบี้รีบพูดว่า เอาละโอเค ฉันไม่ใช่เจ้าพ่อไม่ใช่ตั้งแต่หัวจรดเท้า นักเวทแห่งไฟกล่าวว่า ดังนั้นคำถามจึงกลับไปสู่จุดเริ่มต้นคุณเป็นใครกันแน่ ร็อบบี้กลอกตา คำถามนี้ทำให้ฉันนิ่งงันจริงๆก่อนอื่นฉันไม่สามารถเป็นเจ้าพ่อได้แล้วฉันต้องบอกคุณว่าฉันเป็นใคร นี่ฉันเป็นใครกันแน่เนี่ย และด้วยการแลกเปลี่ยนที่สนุกสนาน ความชั่วร้ายก็สิ้นสุดลงและเวลาก็เกือบจะหมดลงแล้ว สาวน้อยนักมายากลไฟหยิบนาฬิกาพกออกมาเพื่อตรวจสอบเวลา กลุ่มของพวกเขาเฝ้าดูตลอดทั้งคืนเป็นเวลาสองชั่วโมงแล้ว แสงแรกของวันน่าจะหมดไปแล้วบ่งบอกว่าถึงเวลาที่ต้องตื่นและผจญภัยต่อไป กอด้าจิคคริสและคนอื่นๆก็ค่อยๆตื่นขึ้นเช่นกันนาฬิกาภายในกำลังกระตุ้นให้พวกเขาลุกขึ้น สาวน้อยนักมายากลไฟกำลังจะเข้ามาหาพวกเขาและอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ เมื่อร็อบพูดว่าคุณนักมายากลคนสวยคุณช่วยเราเก็บเรื่องเมื่อคืนนี้เป็นความลับได้ไหม อืม สาวน้อยนักมายากลไฟกล่าวว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในการผจญภัยควรแบ่งปันกับทีม ข้อมูลการหักภาษีณที่จ่ายไม่ถูกต้อง ร็อบบี้ตอบว่า แต่ฉันรู้สึกว่าถึงแม้คุณจะบอกพวกเขา แต่พวกเขาอาจจะไม่เชื่อก็ได้ นักมายากลไฟ เธอพบว่ามันยากที่จะเชื่อจากนั้นเธอก็คว้าตัวคริสที่เพิ่งตื่นขึ้นแล้วพูดว่า หลังจากที่พวกคุณหลับไปเมื่อคืนนี้ ก็มีเรื่องน่าสะอิดสะเอียนเกิดขึ้น อะไร คริสกระโดดด้วยความประหลาดใจ การเย็บสิ่งที่น่ารังเกียจเหรอ ทำไมคุณไม่ปลุกเรา โอ้บางทีมันอาจจะไม่สังเกตเห็นเราแล้วก็จากไป เลขที่ นักเวทไฟชี้ไปที่ศพของสิ่งที่น่ารังเกียจที่ถูกเย็บไว้แต่ไกล มันถูกฆ่าโดยนักบวชคนนั้นด้วยหมัด คริส คริสเหลือบมองร่างของสิ่งที่น่ารังเกียจที่ถูกเย็บซึ่งนั่งอยู่กับกำแพงหินแล้วมองไปที่ร็อบ ฉันสงสัยว่าสิ่งที่น่ารังเกียจที่ถูกเย็บนี้อ่อนแอด้วยเหตุผลบางอย่างร็อบบีขึ้นไปต่อยมันและใช้คาถาชำระล้างแอร์และมันก็บังเอิญได้ผล นักเวทไฟ เออ ก็ได้ไม่ต้องอธิบายแล้วนักมายากลไฟตระหนักว่ามันไม่มีประโยชน์ที่จะเสียคำพูดของเธอ ถ้าเธอบอกว่าชายคนนี้แกล้งทำเป็นเจ้าพ่อ เธอไม่รู้ว่าคริสจะโกรธมากจนส่งผลกระทบต่อความสามัคคีของพวกเขาหรือไม่ ทั้งกลุ่มออกเดินทางอีกครั้งโดยที่ร็อบบีเรียกซักคิวบัสมานำทางที่ด้านหน้า พวกเขารักษารูปแบบของพวกเขาไว้ โดยมีนักรบอยู่ด้านหน้าและผู้ใช้เวทมนต์อยู่ด้านหลัง ค่อยๆเคลื่อนตัวไปด้านหลังซักคิวบัส ในฐานะนักบวชร็อบเดินเคียงข้างนักมายากลสาวสองคนอย่างเป็นธรรมชาติ อย่างไรก็ตามนักบวชอีกคนหนึ่งเป็นคนที่เน้นการต่อสู้ระยะประชิดและเดินไปข้างหน้าพร้อมกับนักรบอย่างเป็นธรรมชาติ เป็นผลให้ทั้งสามคนที่อยู่ด้านหลังคือร็อบบี เอ็กเชอร์ลูและนักเวทมนต์ไฟ หลังจากเหตุการณ์เมื่อคืนนี้เด็กหญิงนักเวทแห่งไฟรู้อยู่แล้วว่าร็อบแข็งแกร่ง แต่เธอก็ยังงงงวยว่าเขาเป็นใครจริงๆ เขาบอกเธอว่าเขาเป็นเจ้าพ่อแต่เธอไม่เชื่อเธอมองเขาอย่างสงสัยมาตลอด ร็อบบีกล่าวว่าคุณนักมายากลคุณไม่ต้องมองฉันแปลกๆขนาดนั้นก็ได้ฉันเป็นคนดีฉันสัญญา นักมายากลไฟกล่าวว่าฉันเชื่อว่าคุณไม่ใช่คนเลวไม่เช่นนั้นคุณกอด้าและคนอื่นๆจะไม่อยู่ทีมเดียวกับคุณเพียงแต่ว่าคุณดูแปลกมากคุณไม่ต้องกังวลกับการจ้องมองของฉัน ใช่ยอยอ เมื่อถูกผู้หญิงมองด้วยสายตาแปลกๆตลอดทางเขาจะรู้สึกประหม่าได้อย่างไร ในขณะนี้ผู้คนที่อยู่ข้างหน้ากำลังผ่านสะพานหินใต้ดิน โดยมีก้นบึ้งสีดำที่ดูเหมือนไม่มีก้นบึ้งอยู่เบื้องล่าง เหวนั้นเชื่อมต่อกันด้วยสะพานหินเล็กๆด้านบนซึ่งคล้ายกับจุดที่แกนดัฟและบันร็อกตกลงไปใน The Lord of the Ring เป็นผลให้ผู้คนที่อยู่ข้างหน้าเดินอย่างระมัดระวังและไม่มีเวลามองย้อนกลับไปที่ผู้ที่อยู่ข้างหลัง ทั้งสามที่อยู่ข้างหลังกำลังรอให้คนอื่นข้ามก่อนที่จะก้าวขึ้นไปบนสะพาน ทันใดนั้นหัวกิ้งก่าตัวใหญ่ก็โผล่ออกมาจากรูในกำแพงหินใกล้ๆมันคือกิ้งก่าหิน ระหว่างการเดินทางทั้งกลุ่มเคยเจอกิ้งก่าหินมาก่อน มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ค่อนข้างน่าเกรงขามเมื่อต้องรับมือ คริสจึงปล่อยมันไปในคราวนั้น บทที่ แปดร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนสุดท้าย อย่างไรก็ตามคราวนี้ไม่มีใครคาดคิดว่ากิ้งก่าหินจะซ่อนตัวอยู่ในหลุมข้างถนน ขณะที่มันขยายหัวออกไปมันก็ทำให้นักเวทไฟสาวตกใจสิ่งมีชีวิตนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะจัดการ พวกเขาจำเป็นต้องเรียกคนข้างหน้าให้หันหลังกลับ ขณะที่เธอกำลังจะคิดเรื่องนี้ร็อบบีก็หยิบแท่งไม้ขึ้นมาจากที่ดูเหมือนจะไม่มีที่ไหนเลย และฟาดไปที่กิ้งก่าหินบนหน้าผากอย่างรวดเร็ว กิ้งก่าที่ทรงพลังมหาศาลไม่มีโอกาสส่งเสียงด้วยซ้ำ หัวของมันก้มลงแอและมันก็เสร็จเรียบร้อย ร็อบบีใช้ปลายไม้แหลมดันหัวของกิ้งก่าหินแล้วผลักไปที่หลุม ร่างของกิ้งก่าถูกดันกลับเข้าไปในหลุม ราวกับว่ามันไม่เคยคลานออกมาตั้งแต่แรก มือของร็อบบีแกว่งไปมาและไม้เท้าก็หายไปในอากาศเขาปรบมือและหัวเราะ คราวนี้ฉันไม่ได้ใช้กำปั้นเฮไม่ได้ทำให้มือของฉันสกปรกนะ นักมายากลไฟ อ่า ฮะ ร็อบบีเอานิ้วชี้ไปที่ริมฝีปากของเขา ชู่ คนที่อยู่ข้างหน้าไม่เห็นดังนั้นเราจึงไม่จำเป็นต้องให้ความสนใจเป็นพิเศษกับมัน นักมายากลไฟ ถึงแม้ฉันจะบอกพวกเขาแต่พวกเขาก็ยังไม่เชื่ออยู่ดี ตอนที่ แปดร้อยเจ็ดสิบหก ในที่สุดก็มาถึงเมืองราชาปีศาจ กลุ่มนี้เดินฝ่ารอยแตกที่เปล่งแสงสีแดงมาเป็นเวลาสองวันแล้ว ทันใดนั้นเส้นทางข้างหน้าก็กว้างขึ้นเผยให้เห็นถ้ำใต้ดินอันกว้างใหญ่ ถ้ำนี้กว้างใหญ่กว่าสนามฟุตบอลหลายๆสนามรวมกันและเพดานก็สูงตระหง่านเหนือขึ้นไปอย่างน้อยหนึ่งร้อยหลา กลุ่มที่ยืนอยู่ที่ขอบถ้ำมองไปทางใจกลางห้องใต้ดินทันใดนั้นพวกเขาก็จ้องมองไปที่ปราสาทสีดำที่สูงตระหง่าน ปราสาทแห่งนี้มีความสูงหลายร้อยหลา ฐานของมันหยั่งรากอยู่ในดินและป้อมปราการของมันสูงถึงเพดานถ้ำ นี่คือปราสาทของราชาปีศาจในเมืองราชาปีศาจ รูปแบบสถาปัตยกรรมโดยรวมเป็นขององค์การออกแบบปราสาทโบราณทั่วไป มีการขุดคูน้ำรอบปราสาทและภายในนั้นไม่มีน้ำไหลออกมามีแต่ลาวาหลอมเหลวที่กำลังลุกไหม้ ลาวาเปล่งแสงสีแดงทำให้เกิดสีม่วงบนหินสีดำของปราสาท ทำให้เกิดรัศมีแห่งความลึกลับสิ่งที่น่าขนลุกที่สุดคือสิ่งที่วางอยู่เหนือปราสาทหัวแกะสลักขนาดใหญ่ที่มีหน้าตาปีศาจและมีเขาปีศาจคู่หนึ่ง ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่คือปราสาทที่ราชาปีศาจอาศัยอยู่ นักผจญภัยทั้งแปดต่างเต็มไปด้วยความตื่นเต้น อาเมืองราชาปีศาจ ในที่สุดเราก็พบมันแล้ว เป็นเวลาหลายศตวรรษแล้วที่นักผจญภัยนับไม่ถ้วนล้มเหลวในการค้นหาเมืองราชาปีศาจ แต่เราก็สามารถค้นพบมันได้ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าปัจจุบันไม่กี่คนประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้เข้าไปตราบใดที่พวกเขาระบุตำแหน่งของเมืองราชาปีศาจบนแผนที่อย่างแม่นยำและนำมันกลับไปที่กิลด์นักผจญภัย พวกเขาก็จะกลายเป็นวีรบุรุษที่มีชื่อเสียงอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน และได้รับความเคารพจากนักผจญภัยทุกคน อย่างไรก็ตามผู้กล้าหาญที่แท้จริงจะไม่กลับมามือเปล่าหลังจากไปถึงภูเขาสมบัติแล้ว ยิ่งช่วงเวลาวิกฤตนักผจญภัยก็ยิ่งพบว่ามันระงับความอยากสำรวจได้ยากขึ้นเท่านั้น คริสหันไปหาร็อบแล้วพูดว่า ขอบคุณที่ควบคุมซักคิวบัสตัวนี้ หากไม่มีคำแนะนำของเธอเราคงไม่รู้ว่าจะต้องใช้เวลานานเท่าใดจึงจะพบปราสาทแห่งนี้ในโลกใต้ดินที่ซับซ้อนนี้ ร็อบบี้ยิ้มและตอบว่า ไม่มีอะไรจริงๆ มันเป็นปัญหาทั้งหมดที่เกิดจากความหล่อเหลาของฉัน กลุ่ม เขาหล่ออย่างแน่นอนแต่ไม่จำเป็นต้องพูดแบบนั้น คริสพยายามระงับความรู้สึกที่จะตอบโต้และกระซิบว่า ตอนนี้เราจำเป็นต้องหาวิธีที่จะแทรกซึมเข้าไปในปราสาทแห่งนี้ เอ็กเชอร์ลูจากด้านหลังถามว่า จากบันทึกนั้นดูเหมือนว่าปีศาจกำลังรวมตัวกันทางตอนเหนือของอาณาจักรทะเลทราย พวกเขาจะไม่ถูกทิ้งไว้มือเปล่าถ้าเราเข้าไปในเมืองราชาปีศาจตอนนี้เหรอ คริสอธิบายว่า เพราะพวกเขามือเปล่าจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมตอนนี้จึงเป็นตัวเลือกที่ปลอดภัยที่สุด ถ้าปีศาจทั้งหมดอยู่ในปราสาทเราจะไม่สามารถเข้าไปได้เลยเราแค่ต้องหาหลักฐานการสมรู้ร่วมคิดระหว่างกลุ่มปีศาจกับโบสถ์แห่งแสง เอ็กเชอร์ลูกระซิบ แต่ฉันมาที่นี่เพื่อเอาชนะราชาปีศาจ มันคงไม่สนุกถ้าราชาปีศาจไม่อยู่ด้วย คริสรู้สึกอึดอัดและคิดว่า คุณรู้ไหมว่าคุณหนักแค่ไหนในสถานการณ์นี้ คุณจะเอาชนะเดมอนคิงหรือเดมอนคิงจะเอาชนะคุณ ซูโอฟาพูดว่า เราไม่สามารถเข้าถึงสถานการณ์นี้ด้วยความคิดของนักผจญภัยได้ หากเราพิจารณาจากมุมมองทางการทหารและสงคราม แม้ว่ากลุ่มปีศาจจะตกลงที่จะเข้าร่วมสงครามเพื่อช่วยอาณาจักรนอร์มาต่อสู้กับเจ้าพ่อ พวกเขาก็คงไม่ปอรับใช้กำลังเต็มกำลังตั้งแต่ต้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวราชาปีศาจเอง ไม่แน่ใจว่าเขาจะไปแนวหน้าหรือไม่ คล้ายกับฮีโร่อย่างราชาและสมเด็จพระสันตะปาปาแห่งนอร์มา พวกเขาจะไม่ปรากฏตัวในสนามรบโดยตรงในตอนแรก พวกเขาควรจะระดมกำลังจากด้านหลัง และเฉพาะเมื่อแนวหน้าพร้อมเท่านั้น พวกเขาจึงจะนำกองกำลังชั้นสูงของพวกเขาไปสู่สนามรบ นักผจญภัยพยักหน้าอย่างตั้งใจ งั้นคุณกำลังบอกว่ามีความเป็นไปได้มากที่กองกำลังหลักของเมืองราชาปีศาจออกไปแล้ว เหลือเพียงราชาปีศาจ ซัวฟาพยักหน้า ไม่ใช่แค่ราชาปีศาจเท่านั้นที่จากไป แต่น่าจะเป็นราชาปีศาจพร้อมกับเจ้าหน้าที่สองสามคนและผู้รับใช้บางคน ในประเทศส่วนใหญ่ที่กำลังเตรียมพร้อมสำหรับสงครามครั้งใหญ่ สถานการณ์ที่คล้ายกันก็เกิดขึ้น อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่ากลุ่มปีศาจจะไม่มีปัญหาเรื่องการกำกับดูแลภายใน ดังนั้นอาจไม่มีเจ้าหน้าที่เช่นนี้ แต่พวกเขากลับทิ้งกองทหารรักษาการไว้เบื้องหลัง คริสกล่าวว่าเป็นเรื่องดีที่ได้รู้เนื่องจากมียามจำนวนไม่มากกระจายอยู่ทั่วปราสาท พวกเขาจึงไม่สามารถป้องกันได้เต็มที่ เราควรจะแทรกซึมเข้าไปได้และแม้ว่าเราจะไม่พบหลักฐานแค่สำรวจปราสาทและทำให้มันมีชีวิตขึ้นมาก็เพียงพอที่จะกลายเป็นตำนาน นายพรานที่อยู่ข้างๆพวกเขาพูดขึ้นว่าการได้ค้นพบปราสาทแห่งนี้และเมืองเพียงลำพังได้ทำให้เราเป็นส่วนหนึ่งของตำนานแล้วใช่ไหม คริสตอบว่าคุณไม่อยากก้าวไปอีกขั้นในตำนานนั้นเหรอ นายพรานกล่าวว่าแน่นอนฉันทำ เอ็กเชอร์ลูขัดจังหวะ แน่นอนว่าเราต้องฆ่าเดมอนคิงด้วยวิธีนี้เราจะสามารถใส่เครื่องหมายอัศเจรีย์ให้กับเรื่องราวอันยิ่งใหญ่นี้ได้ กลุ่ม คริสเพิกเฉยต่อความคิดเห็นที่ไร้เดียงสาของเอ็กเชอร์ลูและทำท่าทาง ไปกันเถอะเรากำลังมุ่งหน้าไปยังปราสาท กลุ่มนี้ออกเดินทางสู่เมืองราชาปีศาจที่ปรากฏขึ้น ตรงไปยังปราสาทที่อยู่ข้างหน้า ดูเหมือนอยู่ใกล้แต่ในความเป็นจริงพวกมันมีระยะทางค่อนข้างไกลที่จะครอบคลุม เมืองราชาปีศาจเต็มไปด้วยกลิ่นเหม็นของปีศาจ และรอยเท้าของสิ่งมีชีวิตก็ปรากฏให้เห็นทุกที่ สิ่งนี้บ่งชี้ว่าไม่นานมานี้มีปีศาจมากมายได้ปฏิบัติการอยู่ที่นี่ อย่างไรก็ตามแม้จะเดินไปได้สักระยะหนึ่งพวกเขาก็ไม่พบปีศาจสักตัวเดียว บ่งบอกว่าพวกเขาทั้งหมดออกไปแล้ว สันนิษฐานว่ารวมตัวกันไปยังอาณาจักรทะเลทรายเพื่อเผชิญหน้ากับเจ้าพ่อ คริสอดไม่ได้ที่จะแสดงความกังวล ด้วยกองทัพปีศาจและการเพิ่มคริสตจักรแห่งแสงและอาณาจักรนอร์มา เจ้าพ่อจะตกอยู่ในอันตรายหรือไม่ แม้ว่าเขาจะสามารถเผชิญหน้ากับมังกรดำได้ แต่ประวัติศาสตร์ก็ไม่เคยเห็นกองกำลังขนาดใหญ่เช่นนี้เข้าโจมตีมันมาก่อน บางทีความแข็งแกร่งอันล้นหลามนี้อาจเอาชนะมังกรดำได้ ขณะที่เขาพูดร็อบบี้เริ่มกังวลเล็กน้อยเกี่ยวกับสถานการณ์ของเอลซี่เขาไม่ได้อยู่ที่นั่นและกองกำลังที่เตรียมพร้อมในด้านนั้นตั้งใจที่จะเผชิญหน้ากับเขาเอลซี่สามารถรับมือกับกองกำลังศัตรูขนาดใหญ่เช่นนี้ได้หรือไม่ เขาอดไม่ได้ที่จะคิดที่จะหยิบโทรศัพท์ออกมาแล้วโทรหาเอลซี่ โดยไม่คาดคิดขณะที่เขาค้นหาลูกบอลคริสตัลในกระเป๋าของเขา ทันใดนั้นเขาก็สังเกตเห็นลูกบอลคริสตัลสื่อสารขนาดใหญ่เปล่งแสงออกมา นี่คือลูกบอลคริสตัลพิเศษที่เขาใช้ในการสื่อสารกับราชินี โอ้ไม่หรอกเขาไม่ได้คุยกับราชินีทางโทรศัพท์มาหลายวันแล้ว ร็อบบี้เหลือบมองคริสและกลุ่มของเขาที่อยู่ข้างหน้าและรู้สึกว่ามันไม่เหมาะที่จะพูดคุยกับราชินีต่อหน้าพวกเขา เขาจำเป็นต้องหลีกเลี่ยงสิ่งนั้น เขาพูดอย่างรวดเร็วว่า โอ้จู่ๆฉันก็ปวดท้องนิดหน่อยฉันจะไปหาก้อนหินแล้วนั่งยองๆไว้ข้างหลัง คริสหันกลับมาแล้วพูดว่า เฮ้ตอนนี้เหรอ ร็อบบี้ตอบว่า ตอนนี้เลยคราวนี้ก็ทำเพื่อหาจุดนั่งยองๆ ถ้าฉันรู้สึกว่าจำเป็นต้องทำหลังจากที่เราเข้าไปในปราสาทราชาปีศาจ นั่นจะไม่แย่ไปกว่านั้นอีกเหรอ คริสคิดอย่างรอบคอบและตระหนักว่าร็อบมีเหตุผล เขาโบกมือแล้วพูดว่า เอาเลยเราจะรอคุณ อย่างไรก็ตามเขาทบทวนอย่างรวดเร็วและรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ เฮ้ที่นี่มันอันตรายและคุณก็เดินเตร่ไปโดยลำพังเพื่อนั่งยองๆอยู่หลังก้อนหินนั่นไม่เสี่ยงเกินไปเหรอ ฉันควรไปกับคุณไหม ร็อบบี้โต้กลับว่า คุณชอบให้ใครมาเฝ้าคุณในขณะที่คุณกำลังนั่งยองๆอยู่หรือเปล่า คริสพูดตะกุกตะกัก เออฉันหมายถึง เอาละระวังตัวด้วยและหากมีอันตรายใดๆให้ขอความช่วยเหลือทันที ตอนที่ แปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ไม่มีประโยชน์ที่จะปฏิเสธ ร็อบบี้รีบออกจากกลุ่มอย่างรวดเร็วและเดินไปข้างหลังหินสีดำที่อยู่ห่างไกลเพื่อดูแลธุรกิจ ขณะที่เขาจากไปคริสแสดงสีหน้ากังวล นักบวชที่มีประสบการณ์การผจญภัยเพียงเล็กน้อย ออกไป ดูแลธุรกิจ ด้วยตัวเองที่อื่นมันอาจจะไม่เป็นไรแต่เราอยู่ที่ชานเมืองของปีศาจ คิงซิตี้ ฉันหวังว่าจะไม่มีอะไรผิดพลาด กอด้าและคนอื่นๆหัวเราะเบาๆแต่นักมายากลไฟหญิงก็เดินมาหาคริสแล้วกระซิบว่า ฉันคิดว่าเขาสบายดีจริงๆดูเหมือนเขาจะมีความสามารถจริงๆ แต่เขาดูเหมือนมือใหม่จริงๆไม่รู้อะไรเลยตลอดทาง คริสกล่าว เขาอ่านรอยเท้าสัตว์ประหลาดไม่ได้ ไม่รู้นิสัยของมันและบอกไม่ได้ด้วยซ้ำว่าสัตว์ประหลาดตัวไหนแข็งแกร่งหรืออ่อนแอ นักเวทไฟกล่าวว่าเขาอาจจะขาดประสบการณ์แต่ความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของเขานั้นดี คริสไว้วางใจสมาชิกในทีมเป็นอย่างมากและถามอย่างสงสัยว่าคุณบอกได้อย่างไร นักเวทไฟตอบว่าฉันอยากจะคุยกับคุณเกี่ยวกับเรื่องนี้จริงๆแต่เราก็ไม่ได้หยุดพักผ่อนระหว่างทาง ดังนั้นฉันจะใช้โอกาสนี้ในขณะที่เขากำลังดูแลธุรกิจเพื่อบอกคุณถึงสิ่งที่ฉันสังเกตเห็น เธอกำลังจะอธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับสิ่งที่น่ารังเกียจจากเมื่อคืนนี้และกิ้งก่าหินที่พวกเขาพบบนถนน ทันใดนั้นทุกคนก็รู้สึกว่าพื้นสั่นสะเทือนสองครั้ง จากนั้นหินสีแดงขนาดใหญ่ก็โผล่ออกมาตั้งตระหง่านอยู่เหนือพวกเขาดวงตาสีเหลืองเรืองแสงทั้งสองดวงของมันจับจ้องไปที่พวกเขา ยักษ์ลาวา เราถูกพบเห็นแล้วไม่ต้องหลบซ่อนแล้ว คริสพูดอย่างรวดเร็ว เตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ใช้ทักษะที่มีเอฟเฟกต์ลดลงหลีกเลี่ยงการใช้เวทมนต์ที่มีเสียงดังและเอฟเฟกต์แสง เราไม่ต้องการดึงดูดความสนใจของสัตว์ประหลาดในเมืองราชาปีศาจ ทุกคนก็ชักอาวุธออกมา อย่างไรก็ตามขณะที่กอด้าและคนอื่นๆกำลังจะเผชิญหน้ากับยักษ์ลาวาคริสก็ยืนขวางทางพวกเขา กอด้าแม้ว่าพวกคุณทุกคนจะกล้าหาญแต่ชั้นเรียนของคุณก็มีระดับต่ำเกินไปที่จะจัดการกับอะไรบางอย่างที่เหมือนกับยักษ์ลาวา ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเราปลอดภัยกว่า กอด้ากล่าวว่า เออจริงๆแล้วเราค่อนข้างแข็งแกร่ง คริสโตกลับ แข็งแกร่งพอที่จะต่อสู้ในปากของงูเวทมนต์ยักษ์เหรอ กอด้าลังเล นั่นเป็นอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆที่สวยงาม คริสกล่าวว่า ไม่ว่าในกรณีใดก็ตามหยุดพักเถอะ เราจะจัดการเรื่องนี้ โดยไม่ต้องกังวลใจอีกต่อไปเขาผลักกอด้ากลับและชักดาบและโล่มือเดียวของเขา มุ่งหน้าเข้าหายักษ์ลาวาเพื่อนร่วมทีมของเขาตามหลังชุดสูทสร้างรูปแบบทีมเล็กๆ ที่เรียบร้อยในทันที นักรบอยู่แถวหน้านักบวชที่สวมเกราะหนักยืนอยู่ในแถวที่สอง ในขณะที่นักล่าและนักเวทไฟห้อยตัวอยู่ในระยะไกล ในส่วนของนักฆ่านั้นทันทีที่ยักษ์ลาวาปรากฏตัวเขาได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย แม้ว่าทุกคนจะรู้ว่าพวกเขาซุ่มซ่อนอยู่ข้างหลังยักษ์ลาวาอย่างแน่นอน ระวังระดับเสียงของตัวเองห้ามตะโกนและหลีกเลี่ยงการใช้คาถาขนาดใหญ่ คริสสั่งด้วยน้ำเสียงเงียบๆและมุ่งหน้าเข้าหายักษ์ลาวาเขายกโล่ขึ้นเพื่อสกัดหมัดอันใหญ่โตของยักษ์ ขณะเดียวกันเพื่อนร่วมทีมอีกหลายคนก็เข้าร่วมด้วย ร็อบบี้หมอบอยู่ด้านหลังก้อนหินขนาดใหญ่ในระยะไกลและดึงลูกบอลคริสตัลออกมา หลังจากสัมผัสมันสามครั้งใบหน้าที่พลาดไปนานของราชินีก็ปรากฏขึ้นภายในคริสตัล เหตุใดคุณจึงรับสายนานนัก ใบหน้าของเธอไม่มีร่องรอยของความรัก แต่ดวงตาของเธอแสดงความกังวลเล็กน้อย คุณเคยพบกับความยากลำบากบ้างไหม ร็อบบี้หัวเราะเบาๆ ไม่ทุกอย่างเรียบร้อยดีฉันรับสายไม่ได้ก่อนหน้านี้ ราชินีสำรวจสภาพแวดล้อมรอบๆร็อบบี้โดยสังเกตภูมิทัศน์อันเยือกเย็นของเฉดสีแดง เธอไม่สามารถต้านทานได้เธอจึงถามว่าคุณกำลังเข้าใกล้ปราสาทของราชาปีศาจหรือเปล่า ใช่มันอยู่ใกล้ๆ ให้ผมแสดง ร็อบบี้หมุนลูกบอลคริสตัลเพื่อให้ราชินีมองเห็นปราสาทของราชาปีศาจที่สูงตระหง่านในระยะไกล ซึ่งตั้งตระหง่านอย่างสง่าผ่าเผยภายในถ้ำใต้ดิน เพื่อนร่วมทีมของฉันต้องการหลีกเลี่ยงการเตือนศัตรู ดังนั้นเราจึงพยายามแทรกซึมอย่างเงียบๆกรุณาลดเสียงลงด้วย ขณะที่ร็อบพูดจบเสียง การปะทะกันก็ดังมาถึงพวกเขาแม้ว่าจะไม่ดังมากแต่ก็ยังทำให้ราชินีขมวดคิ้ว เกิดอะไรขึ้น ร็อบบี้มองออกไปและหัวเราะ เพื่อนร่วมทีมของฉันกำลังต่อสู้กับยักษ์ลาวา หากคุณมีอะไรจะหารือก็ไปข้างหน้า ถ้าไม่เช่นนั้นฉันต้องไปช่วย ราชินีพยักหน้า ฉันเพียงมาเพื่อแจ้งให้คุณทราบว่าคริสตจักรแห่งความมืดกำลังเคลื่อนไหว อืม ร็อบบี้ยิ้ม แล้วตอนนี้ล่ะ โบสถ์แห่งความมืดสร้างปัญหาให้กับคุณอีกแล้วเหรอ ไม่มันสร้างปัญหาให้กับคุณ ราชินีพูดอย่างสงบ สายลับที่ฉันวางไว้ในโบสถ์แห่งความมืดรายงานว่าสมาชิกคนสำคัญของโบสถ์ได้ขึ้นเรือและมุ่งหน้าไปทางเหนือ เมื่อได้ยินดังนั้นร็อบบี้ก็เข้าใจอย่างรวดเร็วการนั่งเรือจากลอสซิตี้และมุ่งหน้าไปทางเหนือน่าจะนำไปสู่อาณาจักรเพียงสองแห่งเท่านั้น อาณาจักรทะเลทรายและอาณาจักรนอร์มา ศาสนจักรแห่งความมืดจะไม่เคลื่อนไหวเช่นนั้นโดยไม่มีเหตุผล การเคลื่อนไหวครั้งใหญ่อย่างกระทันหันของพวกเขาไปทางเหนือในเวลาเช่นนี้อาจหมายถึง น่าสนใจ ร็อบบี้หัวเราะเบาๆ รวมพลังที่มีทั้งแสงสว่างและความมืด พร้อมด้วยกลุ่มจากอาณาจักรนอร์มาและอาณาจักรทะเลทราย ไม่ต้องพูดถึงปีศาจดูเหมือนว่าพวกเขาจะตั้งใจที่จะทุบตีฉันจริงๆในครั้งนี้ รอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าที่เย็นชาของราชินี เอาละคุณมักจะก่อปัญหาเหมือนไม้ในรังผึ้ง ร็อบบี้เหน็บ โอ้ไม้ในรังผึ้งเหรอ ฉันคิดเสมอว่าฉันกำลังอยู่บนเส้นทางที่ชอบธรรม ทันใดนั้นพระราชินีก็หยิบจดหมายมาจากด้านข้าง นี่คือจดหมายจากราชาวีรบุรุษแห่งอาณาจักรนอร์มาถึงฉัน สนใจที่จะเดาเนื้อหาหรือไม่ ร็อบบี้ไม่จำเป็นต้องเดาเขาหัวเราะเบาๆ ราชาฮีโร่บอกคุณว่าฉันได้ยึดครองเมืองเวสต์ไวของคุณควบคุมสโตนแคนยอนและคริสตัลแคนยอนของคุณและตอนนี้ฉันกำลังสร้างเมืองใหม่เป็นการส่วนตัวในทวีปใหม่ ฉันเพิกเฉยต่ออำนาจของคุณโดยสิ้นเชิง ราวกับว่าฉันกำลังพยายามแบ่งแยกอาณาจักรแกรนของคุณมีความเป็นไปได้ที่ฉันอาจจะตั้งเป้าที่จะล้มล้างกฎของคุณ เขายังเตือนคุณว่าอย่าเชื่อใจฉันมากเกินไป และแนะนำว่าคุณควรคว้าโอกาสนี้กำจัดฉัน เกรงว่าฉันจะกลายเป็นมอนราคนที่สองใช่ไหม ห้าห้าคุณมีความตระหนักรู้ในตนเองบ้าง ราชินีกล่าว ถ้ามีคนอื่นทำสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ตอนนี้ ฉันคงส่งกองทัพจำนวนมหาศาลมาเผชิญหน้ากับคุณเป็นพันครั้ง ร็อบบี้ตอบว่า โอ้แล้วทำไมคุณไม่เผชิญหน้ากับฉันล่ะ อาจเป็นเพราะคุณตกหลุมรักฉันหรือเปล่า ราชินีพ่นลมออกมาอย่างเย็นชา ไม่อย่างแน่นอน เพียงเพราะคุณแข็งแกร่งเกินไปฉันรู้ว่าฉันไม่สามารถเอาชนะคุณได้ หากข้าส่งกองกำลังไปโจมตีท่านด้วยกำลัง ข้าอาจจะทำลายมือที่ดีได้นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันเลือกนโยบายการเอาใจคุณ เมื่อคุณตกหลุมรักฉันกำลังทั้งหมดของคุณจะเป็นของฉัน ร็อบบี้โต้กลับว่า แล้วคุณคิดว่าฉันตกหลุมรักคุณแล้วหรือยัง ราชินีเอื้อมมือไปด้านหลังและหยิบชุดแต่งงานออกมาพูดอย่างมีชัยว่า ฉันยังต้องเดาอีกเหรอ ฉันชนะแล้ว ร็อบบี้ตอบว่า ฉันบอกคุณแล้วนั่นเป็นเพียงเกราะด้านนอก ราชินีตะคอก การปฏิเสธจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลย ตอนที่ แปดร้อยเจ็ดสิบแปด คุณช่วยฉันหน่อยได้ไหม ร็อบบี้กล่าวว่า เอาละไม่จำเป็นต้องเจาะลึกเรื่องเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ความรักก็คือความรักใช่ไหม ในที่สุดผลลัพธ์ก็คือฉันจะเอาคุณมาพันนิ้วของฉัน สมเด็จพระราชินี เมื่อผู้ชายเริ่มทำตัวเป็นขโมยผู้หญิงก็ต้องเปลี่ยนเรื่องราชินีหันสายตาไปทางอื่นและพูดว่า เมื่อคริสตจักรแห่งความมืดมุ่งหน้าไปทางเหนือลอสซิตี้ก็ค่อนข้างอ่อนแอฉันวางแผนที่จะใช้ประโยชน์จากโอกาสนี้เพื่อปราบลอสซิตี้ ร็อบบี้ขมวดคิ้ว ฉันเคยบอกคุณไปแล้วว่าการบังคับพิชิตโบสถ์ด้วยวิธีการทางทหารนั้นอันตรายมาก คุณไม่สามารถชนะใจผู้ศรัทธาที่คลั่งไคล้ได้ด้วยการใช้กำลัง พระราชินีตรัสตอบว่า แน่นอนข้าพระองค์ทราบแล้วคุณบอกฉันหลายครั้งแล้วดังนั้นคราวนี้ฉันไม่ได้วางแผนที่จะพูดตรงเกินไป แผนของฉันคือติดต่อกับขุนนางในลอสซิตี้ก่อนผ่านทางตัวแทนของฉันที่ประจำการอยู่ที่นั่น พวกเขาไม่พอใจมานานแล้วเนื่องจากเมืองขาดทรัพยากร เมื่อได้เห็นความอุดมสมบูรณ์และความแปลกใหม่ของทรัพยากรในอาณาจักรแกรนของฉันพวกเขาจึงหลงใหลในอาณาจักรนี้ฉันจะจัดการพวกมันเพื่อสร้างความวุ่นวายภายในเมืองในขณะที่กองกำลังหลักของ Church of Darkness อยู่ห่างออกไป ร็อบบี้หัวเราะเบาๆ นั่นเป็นการเคลื่อนไหวที่ฉลาดแกมโกง แล้ว ราชินีกล่าวต่อ หลังจากนั้นฉันจะสถาปนาคริสตจักรแห่งความมืดแห่งใหม่ ตราบใดที่พระเจ้าที่พวกเขาเชื่อยังคงเป็นเทพเจ้าแห่งความมืด มันก็ไม่ใช่เรื่องยากนักที่จะเอาชนะผู้ศรัทธาที่คลั่งไคล้ จำซิสเตอร์อิชีผู้คลั่งไคล้คริสตจักรแห่งแสงสว่างได้ไหม และแม้กระทั่งรัฐก็เป็นคนที่คลั่งไคล้เช่นกัน การโน้มน้าวให้พวกเขาเปลี่ยนเทพคงเป็นเรื่องยาก แต่ถ้าเทพยังคงเหมือนเดิมและมีเพียงองค์กรเท่านั้นที่เปลี่ยนจากคริสตจักรแห่งความมืดเก่าไปเป็นคริสตจักรใหม่ มันก็ไม่ใช่เรื่องยากเลย ราชินีฮัมเพลง ฉันจะแต่งตั้งหมายเลขแปดเป็นพระสันตะปาปาองค์ใหม่ของคริสตจักรแห่งความมืดใหม่ โดยใช้หลักคำสอนเดียวกันกับคริสตจักรแห่งแสงสว่างใหม่ของคุณ ในขณะที่กองกำลังหลักของ Church of Darkness ไม่อยู่ฉันสามารถควบคุม Lost City ได้อย่างง่ายดายการใช้ทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์และวิธีการที่อ่อนโยนเพื่อเอาชนะใจผู้ศรัทธา ฉันใช้เวลาไม่นานในการเข้าควบคุมเมือง หลังจากนั้นฉันสามารถค่อยๆนำทางผู้ศรัทธาที่คลั่งไคล้ไปสู่เส้นทางใหม่ได้ ร็อบบี้ยกนิ้วให้เธอ น่าประทับใจมาก ฉันคิดว่าแผนนี้จะได้ผล ราชินีเหลือบมองเขา ฉันได้เรียนรู้จากคุณมาตลอดอย่างไรก็ตามเพื่อให้ได้รับการสนับสนุนจากผู้ศรัทธาที่คลั่งไคล้คริสตจักรแห่งความมืดแห่งใหม่ของฉัน กองทัพของฉันไม่ควรเข้ามาแทรกแซงเร็วเกินไป ดังนั้นพลังการต่อสู้ที่มีอยู่ของหมายเลขแปดจึงค่อนข้างจำกัดฉันสามารถใช้ได้เพียงหน่วยเล็กๆที่ปลอมตัวเป็น Templar Knight ของ New Church of Darkness เพื่อเอาชนะ Lost City มิฉะนั้นอาจนำไปสู่ความไม่พอใจและความวุ่นวายของผู้คลั่งไคล้ ร็อบบี้พยักหน้าเห็นด้วย ราชินีกล่าวต่อ หากกองกำลังหลักของ Church of Darkness กลับมาเสริมกำลังเร็วเกินไปแผนของฉันก็ล้มเหลวดังนั้น ฉันหวังว่าคุณจะสามารถชะลอกองกำลังหลักของ Church of Darkness ให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้หรือเพียงแค่กำจัดพวกเขา ร็อบบี้ยิ้มเยาะเพิ่งพูดมาทั้งหมดนี้แล้วคุณยังคงขอความช่วยเหลือจากฉัน แต่คุณจะไม่ยอมรับว่าคุณตกหลุมรักฉัน แล้วทำไมฉันถึงต้องช่วยคุณล่ะ ดูฉันตอนนี้สิฉันมีศัตรูมากมายโบสถ์แห่งแสงสว่าง โบสถ์แห่งความมืด อาณาจักรนอร์มากองทัพปีศาจและกบฏครึ่งหนึ่งของอาณาจักรทะเลทราย ที เอส ที เอส ที เอส ฉันรับมือไม่ไหวทั้งหมด ราชินีโต้กลับว่า คนโกหกคุณสามารถจัดการมันได้ดี ร็อบบี้ตอบโต้ว่า ฉันไม่สามารถจัดการได้ทั้งหมดจริงๆ ถ้าคุณไม่ช่วยฉันฉันก็ไม่สามารถจัดการได้ พระราชินีตรัสถามว่า บุญอะไร เรื่องผ้าให้ฉันหน่อย ร็อบยังพูดไม่จบประโยคก่อนที่ราชินีจะกระแทกลูกบอลคริสตัลลงบนโต๊ะด้วยเสียง ตุ๊ด ชิ หากคุณทุบลูกบอลคริสตัลของคุณทั้งหมด นั่นหมายความว่าคุณไม่โกรธจริงๆ ร็อบบี้กล่าว เรื่องนี้ได้รับการแก้ไขแล้ว เขาเก็บลูกบอลคริสตัลออกไปแล้วก้าวออกมาจากด้านหลังก้อนหินก้อนใหญ่ ทันทีที่เขาโผล่ออกมาหินก้อนใหญ่ก็ลอยเข้ามาหาเขากระแทกเข้าที่หน้าเขาทันที หินก้อนนี้เป็นหินภูเขาไฟที่มีพลังมหาศาลและความร้อนที่แผดเผา มันไม่เพียงแต่หนักเท่านั้นแต่ยังร้อนจัดอีกด้วยอุณหภูมิระดับแมกมา นักผจญภัยธรรมดาคงจะทำเพื่อสิ่งนี้ แต่ร็อบมีผิวหนังหนาเขาโจมตีจากหินที่ลุกไหม้โดยไม่มีรอยขีดข่วน แม้ว่าตอนนี้ใบหน้าของเขาจะถูกปกคลุมไปด้วยโคลนสีดำก็ตาม เขาไม่สามารถต้านทานได้จึงเช็ดหน้า ส่งผลให้หน้าตาหล่อเหลาของเขากลายเป็นแมวเพ้นตัวใหญ่ โอ้บ้าไปแล้วใครใช้หินภูเขาไฟมาซุ่มโจมตีฉันล่ะ ร็อบพ่นควัน เมื่อหันศีรษะไปเขาเห็นคริสและคนอื่นๆรวมทั้งหมดห้าคนกำลังต่อสู้กับยักษ์ลาวาอย่างยินดี ยักษ์ลาวากำลังขว้างหินภูเขาไฟที่ร้อนแดงไปรอบๆและคริสก็ใช้โล่ของเขาเพื่อเบี่ยงเบนหิน และทำให้พวกมันกระเด็นไปน่าเสียดายที่มีคนคนหนึ่งชกร็อบบี้อย่างเต็มหน้า เอาละมันเป็นอุบัติเหตุที่กระทบหน้า ไม่ได้ตั้งใจฉันจะยกโทษให้คุณ ร็อบบี้กล่าวความโกรธของเขาลดลงเขานั่งลงบนก้อนหินโดยบังเอิญโดยนั่งไขว่ห้าง เมื่อเห็นยักษ์ลาวาไล่ตามคริสและกลุ่มอย่างเกรี้ยวกราดร็อบบี้เฝ้าดูขณะที่คริสหันเหการโจมตีส่วนใหญ่ด้วยโล่ของเขา ในขณะที่นักล่าและนักฆ่าก็ใช้โอกาสนี้โจมตี อย่างไรก็ตามเกิดปัญหาเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้น นายพรานใช้ธนูและลูกธนูและมือสังหารถือมีดสั้นซึ่งไม่เหมาะกับการต่อสู้กับหินแข็งเลย การโจมตีส่วนใหญ่ของพวกเขาถูกบล็อกได้อย่างง่ายดายด้วยหินภายนอกของยักษ์ลาวา นักเวทไฟซึ่งเป็นภัยคุกคามต่อยักษ์ลาวาไม่สามารถแทรกแซงได้ง่ายๆพวกเขาอยู่ใกล้กับปราสาทของราชาปีศาจมากเกินไป หากเธอปล่อยคาถาลูกไฟเสียงระเบิดที่เกิดขึ้นอาจแจ้งเตือนปีศาจภายในปราสาทก่อให้เกิดปัญหาสำคัญ เธอละเว้นจากการดำเนินการและความไร้ประสิทธิภาพของอาวุธของอีกสองคนก็ปรากฏชัดเจนเมื่อพวกเขาต่อสู้กับยักษ์ลาวา หนึ่งในนักบวชระยะประชิดในกลุ่มไม่สามารถถอดกลั้นได้อีกต่อไป เขาถือไม้เท้าของเขาพุ่งไปข้างหน้า ไม้เท้าของเขาเหมาะสำหรับการฟาดหิน และเขาก็โจมตีขาของยักษ์ลาวาอย่างทรงพลัง ส่งผลให้เศษหินกระเด็นไปอย่างไรก็ตามขณะที่สิ่งนี้เกิดขึ้นยักษ์ลาวาก็ยกเท้าขึ้นและกระทืบลงบนนักบวชทำให้เขากระเด็นไปไกลมาก การโจมตีดูค่อนข้างหนักและนักบวชก็ไม่สามารถลุกขึ้นได้ครู่หนึ่ง หากปราศจากการรักษาของนักบวชสถานการณ์ก็กลายเป็นวิกฤตทันที ยักษ์ลาวาฟาดโล่ของคริสด้วยหมัดทำให้คริสรู้สึกชาไปทั่วร่างกายและได้รับบาดเจ็บภายในบางส่วน หากปราศจากการรักษาของนักบวชเขาทำได้เพียงกัดฟันและอดทนอย่างไรก็ตามยักษ์ลาวาไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น มันเหวี่ยงหมัดอีกข้างลงอย่างแรง คริสเริ่มสิ้นหวังมากขึ้นเรื่อยๆดูเหมือนว่าการโจมตีครั้งนี้จะหนักเกินไปสำหรับเขาที่จะรับมือได้ ทันใดนั้นกอด้าก็รีบวิ่งไปข้างหน้าจากด้านหลังแซงคริสไปและยืนอยู่ตรงหน้าเขาเขาดึงโล่ออกมาและยกมันขึ้นต่อหน้าคริส เสียงดังกราว หมัดของยักษ์ลาวาฟาดเข้าใส่โล่ของกอด้า คริสผงะและคิดกับตัวเองว่ากอด้าเป็นนักรบระดับต่ำและทักษะกำแพงโล่ของเขาก็น่าจะอยู่ในระดับต่ำเช่นกัน การโจมตีจากยักษ์ลาวาแบบนั้นอาจทำให้โล่ของเขาเสียรูปและทำให้เขาได้รับบาดเจ็บภายใน อย่างไรก็ตามในขณะที่เขากำลังคิดสิ่งนี้เขาก็เห็นหมัดของยักษ์ลาวาแอร์ตกออกเป็นชิ้นๆ หมัดของมันฟาดไปที่โล่และสิ่งที่พังคือหมัดของมันเอง ไม่ใช่โล่ของกอด้า เมื่อปรากฏว่าโล่ของกอด้าถูกเรียกว่าทอนทิแตนสตีลดีเฟนเดอร์มันถูกเสริมพลังด้วยหนามที่สะท้อนความเสียหายทางกายภาพ ตอนที่ แปดร้อยเจ็ดสิบเก้า อุปกรณ์ของเรายังดีอยู่ หมัดของยักษ์ลาวาฟาดเข้าใส่เกราะของกอด้าทำให้เกิดความเสียหายทางกายภาพเด้งกลับและทำให้หมัดของมันพังแทน อดไม่ได้ที่จะรู้สึกงุนงงเล็กน้อย คริสและคนอื่นๆที่อยู่ข้างๆเขาก็สับสนไม่แพ้กัน ทันใดนั้นกอด้าก็กระโดดขึ้นทำการ กระโดดแบบฮีโร่ ซึ่งพุ่งขึ้นมาจอมีความสูงเท่ากับหน้าอกของยักษ์ลาวา เมื่อโล่ของเขายกขึ้นเขาก็ปล่อย โล่สแลม บูม เสียงอู้อี้ดังก้องเมื่อโล่ของกอด้ากระแทกเข้าที่หน้าอกของยักษ์ลาวา หินบนหน้าอกของยักษ์แตกสลายทันที เศษหินเล็กๆจำนวนนับไม่ถ้วนกระจัดกระจายในอากาศ แกนหลอมเหลวที่ซ่อนอยู่ภายในหน้าอกและหน้าท้องของมันถูกเปิดเผยโดยไม่คาดคิดจากการโจมตีของโล่นี้ จิเกะยืนอยู่ในระยะไกลชักธนูปักลูกธนู แล้วยิงอย่างรวดเร็วกระแทกแก่นที่หลอมละลายตรงกลาง การเคลื่อนไหวของยักษ์ลาวาหยุดนิ่งทันที หลังจากผ่านไปหลายวินาทีการเต้นของแกนหลอมเหลวก็หยุดลง และยักษ์ก็เสียชีวิตร่างกายของมันประกอบด้วยหินไม่สามารถเกาะติดกันได้อีกต่อไป และทรุดตัวลงเป็นกองซากปรักหักพังพร้อมกับเสียงกระแทก คริส นักฆ่านักล่านักบวชและนักเวทไฟที่อยู่ด้านหลังเขาต่างแสดงสีหน้างุนงงขณะที่พวกเขามองกอด้าและจิกคอด้วยความไม่เชื่อ เกิดอะไรขึ้น คริสมองไปที่กอด้าและพูดว่าทักษะที่คุณใช้ตอนนี้ค่อนข้างเป็นทักษะพื้นฐานทั่วไปของนักรบ พวกเขาไม่ควรมีพลังสำคัญเช่นนี้ นายพรานหันไปหาจิเกะและพูดว่าแม้ว่าแกนกลางที่หลอมละลายจะเป็นส่วนที่เปราะบางที่สุดของลาวายักษ์ แต่มันก็ยังคงเป็นเศษหินการยิงก้อนหินด้วยลูกศรโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากไม่มีทักษะพิเศษใดๆควรจะส่งผลให้ประสิทธิภาพไม่ดี ลูกศรเพียงดอกเดียวทำกลอุบายได้อย่างไร กอด้าและจิเกะต่างหัวเราะเบาๆและยักไหล่โดยพูดว่านั่นเป็นเพราะอุปกรณ์ที่เหนือกว่าของเรา จิเกะแต่งกายด้วยรูปลักษณ์ของชุดของนักล่า ซึ่งค่อนข้างคล้ายกับชุดของนักล่าทั่วไป อย่างไรก็ตามกอด้าสวมชุด ชุดชาวบ้าน ที่ดูราวกับว่าเขาไม่ได้สวมอุปกรณ์ใดๆเลยคริสอดไม่ได้ที่จะมองเขาอย่างสงสัยแล้วถามว่าคุณบอกว่าอุปกรณ์ของคุณดีเหรอ ชุดผ้าลินินเนื้อหยาบนี้เพียงพอได้อย่างไร กอด้าอธิบายว่านี่เป็นเครื่องแต่งกายที่มีอารมณ์ขัน ภายใต้ชุดนี้ฉันสวมชุดเกราะจริงๆ คริส นี่ไม่เป็นความจริง คุณจะสวมชุดเกราะใต้ผ้านี้ได้อย่างไร กอด้าหัวเราะเบาๆแล้วพูดว่าชุดชาวบ้านนี้ทำเพื่อฉันโดยเจ้าพ่อตามที่เขาพูดมันเรียกว่าชุดเครื่องสำอางที่จะเปลี่ยนรูปลักษณ์ของคุณเมื่อคุณสวมใส่ ดังนั้นมันจึงปกปิดชุดเกราะของฉัน ด้วยเหตุนี้เขาจึงถอดชุดชาวบ้านออกโดยไม่ได้ตั้งใจ ชุดเกราะเหล็กเกรดไททันครบชุดควบคู่ไปกับเครื่องประดับอัญมณีชั้นยอด ปรากฏขึ้นต่อหน้าคริส คริสไม่รู้จักทิแตนสตีลซึ่งเป็นโลหะที่คนส่วนใหญ่ในโลกนี้ยังไม่คุ้นเคย อย่างไรก็ตามสร้อยคออัญมณีของกอด้าและแหวนสองวงที่เขาสวมทำให้ดวงตาของคริสตื่นตระหนกในทันที เครื่องประดับที่ประดิษฐ์โดยช่างอัญมณีระดับปรมาจารย์ปล่อยแสงสีแดงเจิดจ้า บ่งบอกถึงมนต์เสน่ห์อันทรงพลัง หลังจากมองดูเครื่องประดับเหล่านั้นไม่กี่ครั้ง คริสก็รู้สึกเหมือนกำลังนั่งอยู่บนยอดเขามะนาว ดวงตาของเขาแดงเล็กน้อยเนื่องจากความเปรี้ยว ให้ตายเถอะเขาท่องไปในโลกแห่งการต่อสู้มานานหลายทศวรรษ รับความเสี่ยงมากมายต่อสู้กับสัตว์ประหลาดนับไม่ถ้วน และทำภารกิจสำเร็จมากมายเพื่อให้ได้อุปกรณ์ที่ดีในที่สุด แต่ตอนนี้เมื่อต้องเผชิญหน้ากับผู้ชายคนนี้ เขาจะมีอุปกรณ์ครบครันขนาดนี้ได้ยังไง จริงๆ คนก็เทียบกันไม่ได้ กอด้าอธิบายว่า เอออย่างไรก็ตามมันเป็นเพราะอุปกรณ์ของเราค่อนข้างดี ดังนั้นแม้ว่าทักษะของเราจะอยู่ในระดับต่ำ แต่พวกมันก็ยังอัดแน่นอยู่ ตอนนี้คริสเข้าใจแล้วเขาประเมินนักผจญภัยที่อยู่ตรงหน้าต่ำไป เขาหันไปจ้องมองไปที่เอ็กเชอร์ลูซึ่งแต่งตัวเป็นพนักงานเสิร์ฟในโรงเตี๊ยมและถามว่า แล้วชุดที่คุณใส่ก็เป็นเครื่องสำอางด้วยเหรอ จริงๆ แล้วคุณใส่ชุดอะไรอยู่ข้างใต้ล่ะ เอ็กเชอร์ลูหัวเราะคิกคักและถอดชุดเครื่องสำอางออก เผยให้เห็นเสื้อคลุมที่ทำจากผ้าพระจันทร์ โอ้ นักเวทมนต์ไฟหญิงอดไม่ได้ที่จะอุทานออกมาว่า นี่คือชุดคลุมเวทมนต์ที่ทำจากผ้าพระจันทร์อันเป็นเอกลักษณ์ของเผ่าเอลฟ์ เอ็กเชอร์ลูอธิบายว่า ใช่มีการตั้งถิ่นฐานของพวกเอลฟ์สามแห่งในเมืองเวสวิน ดังนั้นจึงค่อนข้างง่ายสำหรับเราที่จะได้ Mooncloth นักเวทไฟหญิงก็พบว่าตัวเองอยู่บนภูเขามะนาว คริสมองไปที่ร็อบที่เพิ่งเดินผ่านไป และเหลือบมองเสื้อยืดและกางเกงยีนของเขา เขาถามว่า แล้วคุณกำลังบอกว่าภายใต้ชุดที่แปลกประหลาดนี้ คุณยังสวมชุดอุปกรณ์ด้วยเหรอ ก็ใช่ ร็อบพยักหน้า อุปกรณ์ที่ฉันมีค่อนข้างซับซ้อน คริสพูดว่า เอาละเรามาดูกันว่าคุณมีอะไรบ้าง ร็อบบี้ถอดชุดเครื่องสำอางออกเผยให้เห็นชุดเกราะทิแตนสตีลที่อยู่ด้านล่าง อย่างไรก็ตามนอกเหนือจากชุดเกราะแล้วเขายังมีอาวุธอีกมากมายเขามีดาบใหญ่สองมือพาดไว้บนหลังของเขา ไม้เท้าแห่งชีวิตซึ่งทั้งสองเล่มค่อนข้างยาวและยาวเกินไหล่ของเขาไปมาก นอกจากนี้เขายังมีโล่ทิแตนสตีลที่มีลักษณะคล้ายฝาหม้อหน้าไม้และซองธนูห้อยอยู่ที่เอวซ้ายของเขา มีดาบมือเดียวสองเล่มที่หุ้มแอร์และห้อยลงมาจากเอวขวาของเขา มีดสั้นหลายเล่มและมีดขว้างที่ติดอยู่กับเข็มขัดพาดหน้าอกของเขา ด้วยอาวุธมากมายแขวนอยู่บนตัวเขา เขาดูเหมือนร้านขายอาวุธที่กำลังเดินทาง คริสรู้สึกเวียนหัวอยู่ครู่หนึ่ง ทำไมคุณถึงพกอาวุธมากมายขนาดนี้ แน่นอนสำหรับการใช้งาน ร็อบได้ตอบกลับ สถานการณ์ที่แตกต่างกันจำเป็นต้องใช้อาวุธที่แตกต่างกัน คริสพูดว่า แต่คุณเป็นนักบวชไม่ใช่เหรอ ร็อบตอบว่า ฉันเป็นนักบวชแต่การใช้ไม้เท้าก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหม คริสพยักหน้า ร็อบบี้กล่าวต่อว่า นักบวชจำเป็นต้องพุ่งไปข้างหน้าและต่อสู้ระยะประชิดเป็นครั้งคราว ดังนั้นการสวมชุดเกราะโล่และดาบมือเดียวก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหม คริสพูดว่า นั่นสมเหตุสมผลแล้ว ร็อบบี้กล่าวต่อว่า บางครั้งนักบวชก็ต้องแอบและแทงข้างหลัง แปลกไหมที่มีมีดสั้นสองเล่มด้วย คริสพยักหน้าอย่างกลไกแล้วจู่ๆก็ตระหนักได้ว่า นั่นแปลกจริงๆใช่ไหม อย่าบอกนะว่าคุณก็พุ่งเข้าโจมตีแนวหน้าด้วยดาบสองมือเพื่อบ้าคลั่ง ร็อบบี้ตอบว่า ฉันทำ คริสเอามือปิดหน้าแล้วอุทานว่า คุณเป็นนักบวชแบบไหน ขณะที่เขาล้อเล่นคริสก็เข้าใจแล้วว่าแม้ว่าผู้คนที่อยู่ตรงหน้าเขาดูเหมือนจะมีอาชีพและทักษะขั้นพื้นฐาน แต่อุปกรณ์ของพวกเขาก็มีระดับสูงอย่างน่าตกใจ ดังนั้นความสามารถในการต่อสู้ของพวกเขาจึงไม่สามารถประเมินได้ บุคคลเหล่านี้สามารถบรรลุผลสำเร็จด้วยทักษะพื้นฐานที่ทัดเทียมหรือเหนือกว่าทักษะขั้นสูงด้วยซ้ำ เอาละดูเหมือนนะว่าฉันจะประเมินความแข็งแกร่งของคุณต่ำไปตลอดเวลานี้ และฉันขอโทษอย่างจริงใจสำหรับเรื่องนั้น คริสกล่าว คุณแข็งแกร่งกว่าที่ฉันจินตนาการไว้มาก ไม่น่าแปลกใจเลยที่คุณกล้าเสี่ยงลึกเข้าไปในเทือกเขาจิงหงเพื่อตามมาหาเมืองราชาปีศาจ คุณมีความสามารถจริงๆ ก็ได้ยิ้มและตอบว่า คุณยกยอพวกเราเราพึ่งอุปกรณ์ของเราเท่านั้นเมื่อคุณมีอุปกรณ์ดังกล่าวคุณจะมีความแข็งแกร่งเหนือกว่าเราอย่างไม่ต้องสงสัย คริสแสดงความเสียใจเล็กน้อยโดยกล่าวว่า อย่างไรก็ตามเราไม่มีความสัมพันธ์ใดๆกับ Godfather เลยการได้รับอุปกรณ์ประเภทนี้อาจจะค่อนข้างยาก ฉันหวังว่าหลังจากเปิดเผยการสมรู้ร่วมคิดระหว่าง Church of Light และสัตว์ประหลาดโดยการช่วยเหลือ Godfather เราอาจมีโอกาสได้รู้จักเขา